ทอม ดันดี ศิลปินอารมณ์ขันจากวงซูซู คงไม่ต้องอารัมภบทอะไรกันมากสำหรับหนุ่มกล้ามใหญ่ผมยาวที่มีหน้าเปื้อนรอยยิ้มอยู่เป็นนิจคนนี้ ทอม ดันดี คุยกับเขาไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะรู้ว่านายทอมเป็นคนที่มีอารมณ์สนุกสนาน คุยสนุกปากปนกวนซะไม่มีเชียว ชื่อแซ่ที่แท้จริงของเขาคือ นายพันธิวา ภูมิประเทศ ฟังดูออกจะเป็นชื่อผู้หญิงหน่อยใช่ไหม ฟังชื่อเล่นแล้วยิ่งปิ๊งกว่า ชื่อเล่นเขาคือ น้ำอ้อย ไง อย่าเพิ่งหัวเราะเซ ทั้งชื่อจริงชื่อเล่นของนายทอม มีประวัติ มีตำนานยาวเชียว ฟังเขาเล่าเองก็แล้วกัน เรื่องมันยาวน่ะ ตอนเด็กๆใช่ไหม ตอนที่ยังไม่เกิดน่ะ พอเกิดมาก็มีปัญหา ตอนที่พ่อป่วยมาก ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ช่วยพ่อให้หายจากป่วย มีซินแสจีนเขาบอกว่า ผมเกิดมาเป็นดวงโจร ฤกษ์ดาวโจร เขาบอกว่าต้องเลี้ยงให้ดีมาก ถ้าไม่ดีจะเป็นโจรที่ยิ่งใหญ่ ถ้าดีก็จะมีชื่อเสียงไปเลย เพราะฉะนั้นต้องตั้งชื่อให้มันนิ่มๆ ก็เลยให้ชื่อน้ำอ้อย แล้วช่วงนั้นพ่อป่วย พ่อก็ฝันว่ามีลูกช้างเผือกตัวหนึ่ง มาบอกให้ไปเอาหน่อไม้ ห่างจากบ้านประมาณ ยี่สิบเก้า มีอยู่สามต้น ให้เอาหน่อไม้มาตากแดด เผาไฟ แล้วก็มาต้มน้ำกิน เขาก็ทำแล้วก็หาย เขาก็คิดว่าช้างมันชอบกินอ้อย ก็ให้ชื่อน้ำอ้อย แล้วช้างมันจะอยู่ในท้องแม่พันวัน ถึงจะคลอด เลยให้ชื่อจริงว่าพันธิวา แต่นายทอมเขาไม่ได้อยู่ในท้องแม่เขาพันวันอย่างลูกช้างหรอกนะ อยู่แค่ประมาณเก้าเดือน เขาก็คลอดออกมา เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง ที่อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี ตอนเด็กเกเรไหม มีแววออกว่าจะเป็นโจรได้บ้างไหม เกเรมาก แผลทั้งตัวเลย เป็นคนที่ชอบท่องเที่ยว ไม่ชอบอยู่สุข ทุกเปิดเทอมจะหนีออกจากบ้านไปเที่ยวต่างจังหวัดตลอด ไปแบบไม่บอกใคร แต่ไม่ได้ทำเรื่องเลวร้าย ตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กอะไรใช่ไหม ก็เอาอยู่ แต่ไม่ถึงกับเป็นคดีความอะไร ให้ทางบ้านเดือดร้อนหรอกนะ ตอนเด็กๆ พ่ออยากให้ไปเรียนทางเกษตร เพราะมีที่ทางไร่นาทางบ้านเยอะใช่ไหม แต่ผมหนีมาเรียนพาณิชย์ พ่อโกรธมาก ก็ไม่ยอมส่งให้เรียนต่อ ต้องช่วยเหลือตัวเอง ก็เล่นดนตรีบ้าง รับจ้างกระทืบคนบ้าง แบบสมัยก่อนเกเรจัดไง ในโรงเรียนเขาก็มีเป็นแก๊งตีกันอะไรอย่างนี้ เราก็เป็นตัวหัวหน้าที่จะต้องรับผิดชอบว่าใครสู้กันไม่ได้ก็มาจ้างเราไปจัดการแทน ที่เล่นดนตรีนี่ใครหัดให้ จริงๆแล้วชอบมาตั้งแต่แปดขวบ ชอบที่จะเอาทางดนตรีให้ได้ตั้งแต่แปดขวบ เพราะช่วงนั้นเขามีงานบวชที่บ้าน เขาก็จ้างมโหรีมา ผมหลงไหลมาก ใจจะขาดให้ได้ ขอให้ได้ไปจับไปเล่น เขาก็ให้ตีฆ้องสามลูก เขาก็ให้ตี ตีจนรู้จัก timing อะไรอย่างนี้ ตีให้จนจบ เขาก็ขอตัวไปเล่นไปหัด ผมไปสองวัน แม่ก็ไปรับกลับ เพราะกลัวว่าจะเรียนไม่จบ กลับมาแล้วใจยังคิดชอบอยู่ พอเริ่มเรียนมศก็เริ่มเล่นดนตรีกับเพื่อน ไปร้องเพลงน่ะ ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไป เงินไม่สนหรอก ขอให้ได้ร้องเถอะ ชอบมาก ตอนสมัยเรียนหนังสือตั้งแต่แปดขวบ ก็ไปเที่ยวร้องเพลงทุกที่แหละนะ ที่เขามีการประกวดร้องเพลง ร้องเพลงทุกแนว สมัยนั้นอะไรมาดังเอาหมด แล้วเขาให้ร้องเพลงเดี่ยวไม่เอาด้วยนะ อย่างน้อยต้องสามเพลง ไม่มีไมค์ด้วย ตะโกนร้องเอา ก็ได้รับรางวัลที่หนึ่งที่สองประจำแหละ มาจับดนตรีจริงจังอายุเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้จับเครื่องดนตรีหรอก เพื่อนจะให้ร้องตลอด มันไม่ค่อยให้เล่น เพราะว่าร้องแล้ว action มันเยอะ ท่าเยอะ เป็นคนที่ท่ามากเหลือเกิน แต่ชอบ ชอบเล่นกีตาร์ เล่นได้ตอนอยู่มศหนึ่ง เล่นไม่ได้ดี เพราะไม่มีครู อาศัยหัดจากเพื่อน ขึ้นเล่นก็จับคอร์ดไม่เป็นหรอก โซโล่อย่างเดียว เพียงแต่จำเขาเอา สนุกนะ ตอนนั้นวงเทพภิรมย์ศิลป์ วงนี้เดิมมีนางรำด้วย พอหลังๆตำรวจเขาห้ามมีนางรำ เพราะมันตีกันบ่อย ก็เลยเหลือแต่ชาโดว์เฉยๆ ก็เล่นสตริงเรื่อยมา จนถูกโรงเรียนไล่ออกสองครั้ง ดันไปนำเพื่อนสไตรค์ไง จะไล่ศึกษาธิการจังหวัดออก มันก็ไม่ได้นิยมสไตรค์หรอกนะ แต่เราต้องการความถูกต้อง แล้วได้ความคิดมาจากพ่อ ให้รักความถูกต้อง พอย้ายมาอยู่โรงเรียนพรหมมา สองสามเดือน ก็โดนไล่ออกอีก เลยมาเรียนภาคค่ำจนจบ เคยได้ทุนไปเรียนต่างประเทศด้วย ก็พอผมจบจากหัวหิน ก็มาต่อรัตนพาณิชย์ที่ลาดพร้าวไง พอดีไปขอทุนโดไดได้ เป็นทุนเอกชน เขาให้สำหรับนักเรียนที่อยากไปเรียนที่ประเทศฝรั่งเศส ผมไปขอเองเลยนะ ไม่ได้สอบ ไม่ได้วัดการศึกษา อยู่ที่ความพอใจที่เขาจะให้ ผมไปอยู่ช่วงแรกก็เรียนภาษาก่อน เรียนภาษาได้หนึ่งปี ก็เข้าเรียนที่ปารีส เรียน photography เรียน mechanic ล่าม ไกด์ แล้วก็ไม่จบสักอย่าง และเวลาพูดฝรั่งเศสนี่เหน่อไหม ภาษาฝรั่งเศสมันก็เหน่ออยู่แล้วล่ะ ไม่เหมือนภาษาอังกฤษ ไปแรกๆนี่เป็นใบ้ไปเลย คนฝรั่งเศสไม่รู้ภาษาอังกฤษ เราต้องรีบหัดภาษาฝรั่งเศสให้ได้เพื่อสื่อสารกับเขา ไปอยู่นานไหม หกปี ไม่ได้อะไรกลับมาเลย ได้ เยอะเลย ที่เราไม่เคยได้มาก่อน ความคิด การกระทำ การต่อสู้ การใช้ชีวิตที่คุ้มค่า การศึกษา ปรัชญาต่างๆ เขาบอกว่าถ้าไปเรียนที่ฝรั่งเศส เรียนอย่างเดียวไม่คุ้ม ต้องเรียนอย่างต่ำ สองถึงสาม วิชาขึ้นไป สำเร็จไม่สำเร็จนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่มันเป็นเมืองแห่งปรัชญาและความคิดจริงๆ ให้ต้นกำเนิดแห่งความคิด เขาจะไม่สนว่าอยู่จะจบอะไรมา แต่สนใจว่าอยู่ได้เริ่มต้นกับความคิดตรงไหน ให้อะไรกับตัวเองบ้าง แล้วได้รับอะไรจากตัวเองบ้าง ให้อะไรกับสังคมบ้าง ยังไงถึงได้มาร่วมกับซูซู อยู่โน่นก็เล่นดนตรีด้วยใช่ไหม เมื่อเจ็ดปีที่แล้วเคยทำเพลงเข้ามาเมืองไทยครั้งหนึ่ง เป็นสไตล์ฟังกี้ ทำกับฟิลิปเลอมอง ที่เล่นกับวงเซ็กเกิลไง ผมเป็นคอรัสให้เขา เขาก็ชวนมาทำเพลง ชุดแตงโม ชุดผุดผาดน้อยวรวุฒิ ทำส่งมาเมืองไทย บริษัท อี เอ็ม ไอ เป็นคนโปรโมท แต่ช่วงนั้นไม่แรง คนไทยยังรับไม่ได้กับแนวเพลงแบบนั้น กลับมาเริ่มทำชุดใหม่อีกชุดของสยามกรุ๊ป ตัวเองเป็นหัวหน้าวง แนวนิวเวฟของฝรั่งเศส ทำขายที่ฝรั่งเศสขายได้ ขายดี แต่เข้ามาเมืองไทยก็ยังไม่เจ๋งอีก พอดีกลับมาเมืองไทย มาเรียนกระบี่กระบอง ฟันดาบ ที่สำนักพุทธไทยสวรรค์ ตอนเช้าก็เรียนกีตาร์กับอาจารย์กิติ กาญจนสถิต กีตาร์ปืน พอดีอาจารย์แอด ยืนยงโอภากุล เขาเป็นเพื่อนกัน ช่วงนั้นน้าซูถูกบีบออกจากวงกระท้อน กำลังหาคนที่จะสร้างวงใหม่ อาจารย์แอดมาถามผมว่า เอาไหม ผมก็สนใจน้าซูกับเอ็ดดี้มือเบส ก็มาหามาคุยกัน ก็ตกลงว่าร่วมละ ก็เริ่มทำชุดแรก พอเสร็จน้าซูก็บอกให้ทอมบินกลับไปฝรั่งเศส ไปเคลียร์งาน เพื่อจะกลับมาลุยที่นี่ ให้ไปสิบห้าวัน ไปจริงเดือนหนึ่ง อาจารย์เสกก็เขียนจดหมายไปตาม ก็บินกลับมา อัดเสียงก่อนไปหรือกลับมาอัด กลับมาเข้าห้องอัดเลย ชุดแรก บ่อสร้างกางจ้อง ประสบความสำเร็จดี ทั้งที่ตอนอัดน่ะ ฟังเดี๋ยวนั้น ร้องเดี๋ยวนั้น ไม่มีโอกาสเตรียมตัวเลยนะ ลงเครื่อง ห้าโมงเช้า บ่ายโมงก็เข้าห้องอัดเลย ตอนนั้นคิดเลยไหมว่าจะต้องมาทางนี้แล้วล่ะ อ๋อ คิด คิดว่าฉันอยากมานานแล้ว ที่จะทำงานที่ตัวเองรักมากๆ ไม่ได้อะไรเลยก็ขอให้ได้ทำ ได้สัมผัส ยิ่งมาเจอมือกลอง ณอู๊ดยานนาวาด้วย ไม่เคยเห็นใครตีกลองได้กินอารมณ์ขนาดนี้ สี่ห้องของความรู้สึกนี่แตกเลย แล้วยังมาเจอเอ็ดดี้เล่นเบสอีก โอ้โห ถึงว่าถ้าฉันไม่ได้เข้ามาอยู่กับซูซูนะ อยู่เบื้องหลังก็ยังพอใจที่ได้รู้จักกับศิลปินกลุ่มนี้ พอได้มาร่วมงานเลย โอ้ย กูไม่ไปแล้ว ให้ไปไหนกูไม่ไปแล้ว ถีบกู ขับกู ก็ไม่ไป ไม่ยอมแน่ ชอบมาก ชอบศิลปินกลุ่มนี้มาก เขามีความคิดอะไรที่ลึกๆ ชอบทั้งฝีมือ ชอบทั้งความคิดอ่าน ชอบทั้งการอยู่ร่วมกัน การอยู่ร่วมกันไม่ชอบ เพราะเราอยู่ร่วมกันไม่ได้หรอก ต่างคนต่างก็มีความคิดที่แปลก ทำงานร่วมกันได้ แต่อยู่ร่วมกันไม่ได้ เวลาทำงานก็เถียงกันตลอด พอเลิกงานก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน รักกันมาก แต่ทะเลาะกันบ่อย เรื่องงาน เรื่องความคิด เราคิดว่ากลุ่มดนตรีของเราเป็นแนวไหน ไลท์ ร็อก เพื่อชีวิต กับร็อกบวกกัน ถ้าพูดถึงด้านดนตรีนะ ถ้าด้านสังคมก็คือแนวอนุรักษ์ แนวสังคม ต่อต้าน ต่อสู้ เพื่อความจริงในสังคม ทอมเคยเข้าคอร์สฝึกร้องฝึกเต้นไหม ก่อนออก Tape กับซูซูเนี่ย การเต้นนี่มันออกมาจากความคิดตัวเอง ในความคิดส่วนตัวน่ะ ผมไม่อยากไปเรียนเต้น เต้นอะไรก็แล้วแต่ที่ออกมาจากความรู้สึกที่แท้จริง ของห้วงภวังค์แห่งความรัก สิ่งนั้นมันจะดี ทุกอย่างที่ทำด้วยความรักจะออกมาสวยงาม เต้นอะไรก็ได้ที่ออกมาจากความรู้สึกจริงๆ ไม่แหกตาเท่านั้น ดูน่ารัก แต่เรียนการร้อง เรียนร้องที่ซาซิลิยะ เรียนอยู่พักใหญ่ เรียนหลังจากที่อัดเสียงไปแล้วด้วยนะ ตอนนั้นก็เคยเรียนที่ฝรั่งเศส กับอาจารย์ฟิลิปนะ เขาดูแล ไม่ถึงกับเข้าคอร์ส เขาเป็นเจ้าของห้องอัด แต่การร้องของฝรั่งเศสกับไทยไม่เหมือนกัน เมืองไทยการร้องคำพูดต้องแน่นอน และชัดคม ส่วนใหญ่นักร้องนำของวงต่างๆ พอมีชื่อเสียงขึ้นมาถึงจุดหนึ่ง มักจะแยกตัว หรือถูกแยกออกไปเป็นศิลปินเดี่ยว ทอมคิดว่าไง อันนั้นมันมีปัญหาอยู่นะ เกี่ยวกับว่า เท่าที่สังเกตจากการวางตัวเป็นคนนอกแล้วมองเข้าไปนะ หนึ่ง นักดนตรีแต่ละคนมาจากไหน เข้าใจในความเป็นอยู่ดีพร้อมขนาดไหน จุดประสงค์ต้องการอะไรที่เข้ามาทำงานนี้ ถ้าเป็นจุดประสงค์เดียวกัน ก็คือต้องการจับมือกันเข้าไปสู่ดวงดาวที่เราฝันไว้ ก็ต้องแยกว่าเขามีปัญหาในวงเกี่ยวกับเรื่องอะไร ส่วนใหญ่ที่เขาแตกกันคือความคิดไม่ตรงกัน ลงรอยกันไม่ได้ สอง ตัวเลขไม่ลงตัว ฉะนั้นตรงนี้ของซูซู ทอมคิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหา เพราะเราไม่มีปัญหาเหล่านี้ เรามีจุดมุ่งหมายเดียวกัน ที่จะไปให้ถึงดวงดาวด้วยกัน ไม่ต้องการการหยุดยั้ง การพัฒนาดนตรีไว้แค่ชื่อเสียง เราต้องการให้ไปถึงระดับโลก แม้จะไม่ใช่ซูซูนะ วงไทยวงไหนก็ได้ ทอมอยากเห็นการก้าวไปสู่ระดับโลกจะดีใจมาก ถ้าเกิดมีค่ายเพลงนี้หรือค่ายเพลงไหน เขาจะผลักดันทอมล่ะ อ๋อ แน่นอน ต้องคิดแล้วว่าทำไม เพราะอะไร เราโตมาด้วยกันขนาดนี้ ก้าวมาด้วยจุดหมายอย่างนี้ เราจะทิ้งเพื่อน หรือจะเอาเงิน ชีวิตขาดเพื่อนไม่ได้ อยู่ได้เงินไป แต่หาความสุขไม่ได้ ก็ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ต้องการ เรามีพอกินพอใช้ ไม่ถึงกับสมบูรณ์ แต่เรามีความสุขกับงาน กับเพื่อนย่อมดีกว่า ทอมพอใจตรงนี้แล้ว มีความสุขกับการได้ทำงานตรงนี้ กับกลุ่มนี้ ไม่อยากได้อะไรมากกว่านี้ นอกจากว่าเหตุการณ์ข้างหน้าจะมีอุบัติเหตุอะไรกับชีวิตเท่านั้นแหละ ใครจะไปรู้ ใครเป็นคนตั้งชื่อทอมดันดี จริงๆนี่ดันดีอาจารย์เสกเป็นคนตั้ง แต่ทอมเป็นชื่อจากสมัยอยู่ฝรั่งเศส สมัยเล่นฟุตบอลรับจ้าง มีทอมสองคน อีกคนชื่อทอมมี่ เขาก็เลยเรียกทอมว่าทอมโจน มาอยู่เมืองไทย เขาก็เรียกกันว่าทอม อาจารย์เสกที่เขียนเพลงบ่อสร้างกางจ้องให้กับซูซู ก็เลยเรียกว่าทอมดันดี เขาเห็นทอมเป็นคนทะเลนง่ายๆไง ในกระบวนการเพลงของตัวเองเต็มที่กับเพลงไหนที่สุด ยังไม่เต็มที่เลยสักเพลง ยังไม่พอใจ ยังอยากพัฒนามากกว่านี้ ก็มีบางส่วนที่พอใจนะ แนวที่ชอบก็ใกล้เคียงนี่แหละ แต่ความจริงขึ้นมาจากร็อก อยากให้มันออกร็อกไทยให้มันโป้งลงไปเลย สนใจฟังดูศิลปินอื่นบ้างไหม ฟัง ดู ส่วนใหญ่ของไทยจะก๊อปเขานะ ไม่ได้ตำหนิว่าเขาก๊อปหรอก แต่มันก๊อปจริง ไอเรื่องที่จะให้ประทับใจมันก็เลยยาก ถ้าพูดถึงชอบด้านแอคชั่นการแสดงออกก็ชอบใหม่ ชุดแรกนะ แล้วก็พงเทพ เขาละเอียดอ่อนมาก อาจารย์หงาค่อนข้างจะเป็นสองอารมณ์ในเพลงเดียวกัน ช่วงแรกจะเบาและหนักขึ้นเรื่อยๆ หนักขึ้นเรื่อย ไคลแม็กซ์อยู่ช่วงปลาย ในยุโรปจะเป็นเพลงสไตล์ชีวิตทั้งนั้นนะ ป๊อปเขาจะไม่ค่อยฟัง มีแต่พวก Plastic People เขาฟังกัน เคยแต่งเพลงเองไหม เขียนไว้เยอะ ไม่ได้ออก แต่ก็มีคำบางคำที่เขาเอาไปใช้ คอนเซปต์ก็มีบ้าง อนาคตไม่แน่ อาจจะมีเพลงที่แต่งเองทั้งเพลงออกมาบ้างก็ได้ กิตติศัพท์เขาว่าเป็นคนเจ้าชู้ คิดว่าเจ้าชู้ เพราะเข้ามาทำงาน entertainer หรือเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิดเลย คงไม่ใช่หรอก อุ้ย ใครจะไปเจ้าชู้ตั้งแต่เกิดเลย จริงๆแล้วเป็นคนที่ขี้เล่นไง เป็นคนแบบอะไรก็ได้ไง มีเพื่อนเยอะ แล้วก็ไม่สนใจว่าเขาคนนั้นเป็นใคร จะคลุกคลีกับใครเขาไปเรื่อยๆ ง่ายๆ ฟังง่าย เข้าใจง่าย ไม่ค่อยขัดคอใคร อาจดูเจ้าชู้ เพราะเป็นคนที่เข้าใจคนง่ายมากกว่ามั้ง ตั้งสเปคไว้สำหรับเรื่องผู้หญิงยังไงบ้าง ชอบผู้หญิงที่ค่อนข้างจะเป็นนักกีฬา ใจ ความคิด ไม่ต้องถึงกับฉลาด perfect อะไรมากมาย มี limit ไว้ว่า ฉลาดแค่นี้นะ คุยกันรู้เรื่อง พูดกันเข้าใจ มี sense มีอะไรได้ ร่างกายต้องแข็งแรง แล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่งอแง อะไรก็ได้ที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิต แล้วเราก็พอใจกับสิ่งนั้น อาจจะแปลกใจที่บางขณะนายทอมพูดจาเรียกตัวเองว่าฉัน นั่นเป็นเพราะภาษาทางเพชรบุรีบ้านเขาเป็นอย่างนี้นี่เองแหละ แต่ก็ฟังดูจริงใจดีใช่ไหม ทอมดันดีเป็นคนที่มีหลายสิ่งหลายอย่างให้เซอร์ไพรส์ได้เสมอ ฟังสำเนียงพูดจาเหมือนบ้านนอก แต่กลายเป็นนักเรียนนอก ดูการแต่งตัวเรียบง่าย แต่บทเขาจะแต่งเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา ก็ตื่นตาดีออก โดยความเห็นส่วนตัวไม่นิยมความคลั่งไคล้ในการเป็นศิลปินแล้ว ยอมรับได้เลยว่าเขาน่ารักมาก ลางสังหรณ์บางอย่างบอกว่า ทอมดันดีจะไม่ยืนอยู่แค่ตรงนี้ จุดที่เขายืนอยู่นี่ตลอดไปหรอก เขามีดีมากกว่านั้น ก็ต้องรอดูกันต่อไปสินะ ปุ๊ภูเขาทอง จากคอนเสิร์ตแมกกาซีน นิตยสารบันเทิงเพื่อคนรักดนตรี